อยากบอกเธอแทบใจจะขาด ให้เธอหยุดอุบาทสักที โอเคทุกคนครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่ที่ หน้าเกมของอาแปะ Caishen Wins นะครับทุน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ ก็ ถ้าอยากจะรู้ว่าทำไมถึงใช้ทุนเยอะนะครับก็ลองไป ดูที่ช่องฮานาก้านะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับฮอนอูสลานอนูสลากอไก่ไม่โทสลาฮานาก้าเลยครับเจอช่องของผมอีกช่องหนึ่งเนาะก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะ หมื่น หมื่นสองเดี๋ยวเราขออนุญาตซื้อ free spin หน่อยเพราะว่า เนี่ยผมไป ไปดูของ ลุงคนเนี้ย เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยนะเขาบอกว่าอาทิตย์นี้คูณสิบหกมาดีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในรอบ lucky time ของเขาด้วยนะครับของลุงสองพาเพลินนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะจริงหรือไม่จริงเพื่อนๆครับเรา อีกอย่างหนึ่งเห็นในกลุ่มมันเล่นแปะกันเยอะเห็นไหม เห็นไหมแปะเยอะมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแปะสาวถ้ำแล้วก็มาจงเวภาคสองนะตอนนี้ที่กำลังฮิตติดชาร์ตในกลุ่มเลยนะครับก็มีเทคนิคดีๆสอนกันเยอะแยะนะครับก็คนแตกก็มีส่วนคนที่ไม่แตกก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวขอปั่นสักนิดหนึ่ง ไม่คำนวณเลย <laughs> เอาซื้อสองพันแล้วกันโอเคไปครับ เดี๋ยวจบรอบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันตกดำหรืออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั่นนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวลองซื้อดูก่อนนะครับเพื่อ มันจะเป็นอย่างว่า คูณสิบหกนะครับ อืม โดน โดน ไม่ปั่นไม่เฮี้ยมาแล้ว แม่ง เห็นหลอดไหม เอาใหม่ คูณสิบหกนะครับเดี๋ยวลองดูว่า จะได้เล่นสักไม้หนึ่งไหม โอ้ย โอ้ทีเดียวทุกคนครับ ไม่จะได้เล่นละ เอาไหม โอ้โหได้เลยละ คูณสิบหกมาดี เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้ เอาดี ดอกแรกห้าร้อย หมุนสองว่าวแดกหมุนสามไม่มีคำนวณ หมุนสี่ลูกเคมาขอคิวหน่อยครับผมไม่ได้ครับ ไอ สิงโต อุ้ยสันอุ้ยสัน นี่ครับอังเปา ได้ K K Y K Y K Y โอ้ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบหกบาทลูกสิบต่อได้ฉาบได้ฉาบได้คิวได้ฉาบได้คิวเพื่อสี่พันทุกคนครับโอ้โห โอ้โห ทีเดียวดอกเดียวหมื่นครับทุกคนครับโอ้โหมึงมึงไปดูไปดูไปดูช่องเลย เขาชื่อช่องลุงทองบาเปิล ลุงแก่ๆนะครับ โอ้โหยิเค <laughs> พอเลิก <laughs> เออ สวัสดีครับ